ด้วยนะวันนี้
ใช่ครับวันนี้มีสามรางวัลนะฮะมีรางวัลกองเชียร์ดีเด่น
นะครับ สามรางวัล ครับผม
มีอะไรอีกพี่
รางวัลแต่ละสีนะครับ
อ่ารางวัลกีฬานะฮะมีถ้วยรางวัลให้
มีถ้วยรางวัลนะนั้นรวบรวมคะแนนของทุกเกมแล้วก็มีถ้วยรางวัลนะครับแต่
ใช่
ที่ชนะแต่ละเกมเราแจกบัตร adventure เลย
adventure
อ่าสิบใบชนะหนึ่งเกมสีไหนชนะรับเลยสิบใบนะครับ
อ่า adventure มีอะไรบ้างพี่เป็ด
Adventure Park ก็สามารถเลือกเล่นได้นะครับอย่างแรกเลยเดี๋ยวอาจจะมีลูกค้าเล่นลงมากระโดดหอนะครับตัวนี้เลยนะครับ Flying Train นะครับตอนนี้ของเรายาวติดหนึ่งในสิบของประเทศไทยแล้วหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าเมตรกระโดดจากด้านบนลงด้านล่าง
ดูแล้วยาวเหมือนหน้าเพื่อนผมนะ
อุ้ย
<laughs>
อ่านะครับอย่างที่สองเดอะกระแสสวิง bungee jump หรือว่าชิงช้ายักษ์
เป็นยังไงพี่
ไวกิ้งนะครับตกลงมาจากด้านบนแล้วก็แกว่งเหมือนเราเล่นเรือไวกิ้งนะครับ
อ๋อเหมือนไวกิ้ง อ๋อ อะไรอีกพี่
แล้วก็มีปีนหน้าผาจำลองแล้วก็โรยตัวถ้าได้บัตรไปก็สามารถไปเลือกเล่นได้อย่างใดอย่างหนึ่ง
ใช่ก็หมายความว่าตอนหนึ่งเกมสิบใบ
อ่า หนึ่งเกมครับผม
ไปจัดสรรกันเอง
ไปจัดสรรกันเองแต่ละสีนะครับไปจัดสรรกันเอง
อ๋อมันเป็นอย่างนั้น
นะครับ อ่านะครับตอนนี้สีฟ้าทำอะไรกันอยู่ไม่รู้ครับ
อ่า เริ่มเริ่มเริ่มจะเตรียมความพร้อมนะ
อ่านะครับเตรียมความพร้อมกันแล้วนะครับ กราบเรียนเชิญท่านประธานนะครับ
สักครู่นะฮะ
ขึ้นสู่ยอดเสาไม่ไม่ใช่
ไม่ใช่พี่ไม่ใช่ธง
อ๋อเชิญนั่งพักตรงนี้นะครับอ่ะถ้วยรางวัลมาแล้วนะครับวันนี้นะครับจากพี่ไว้เป็นอัญเชิญถ้วยรางวัลมานะครับ นี่นะครับสำหรับทุกเกมนะฮะรวบรวมคะแนนเสร็จแล้วเราจะมีถ้วยของแต่ละสีมอบให้นะครับ สีฟ้าเริ่มมีพฤติกรรมอะไรบางอย่างที่จะทำอะไรกันใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับเริ่มเริ่มมีการขยับเขยื้อนแล้วฮะสีฟ้า
อ่า เคารพตรง
สำหรับสีชมพูยังนั่งนิ่งกันอยู่นะฮะสำหรับสีชมพูไม่ทราบว่าสตาฟกำลังทำอะไรกันอยู่นะฮะ
เงียบ อ่าฮะ กำลังแจกโพยหวยกันหรือเปล่าไม่รู้
โอ้ยหวย สีฟ้า สีฟ้า สีชมพู สีชมพู สีชมพู
ขอเสียงหน่อยเร็ว
อย่าไปยอมเขาครับอย่าไปยอม
สีชมพูรู้สึกกินก๋วยเตี๋ยวไปเยอะจุกหรือเปล่าครับ กรีดไม่ออกนะครับ นะครับ กัน แต่ไม่ต้องไปนอนด้วยกันนะคืนนี้ หรือเปล่า
ใช่
อ๋อนะครับ
นอนด้วยกันไม่ได้
เห็นหายเงียบไปนานเลยนะครับ อ่า
สีชมพู
สีชมพูพร้อมไหมขอเสียงหน่อยเร็ว
สี
ขอเสียงสีฟ้าหน่อยครับ โอ้โหสูสีสูสี
ทั้งสองสีกรุณาลุกขึ้นยืนหน่อยครับ
อ่า อื
แล้วให้คุณนั่งทำไมสีชมพูลุกขึ้นยืนหน่อยครับ
ม อ่าลุกขึ้นยืนนะครับตอนนี้
ควิกลิสซิ่ง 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 สามสามเจ็ดสามสี่ เอางี้ มันดูมันดีเลยนะพี่นะ
เออใช่ใช่
เอาทีละสีดีกว่า
เอาทีละสีดีกว่า
สีฟ้าก่อน
สีฟ้ารู้สึกจะได้เปรียบนะอยู่ใกล้
ใช่
ประธานตรงนี้นะ
ควิกลิสซิ่ง กรรมการดูนะฮะคณะกรรมการดูนะฮะ
ดูนะครับ ดูนะครับ
ควิกลิสซิ่ง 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 สามสามเจ็ดสามสี่ กี่คะแนนครับพี่
โอ้โห
กี่คะแนน
สิบ
ซิ่ง ควิกลิสซิ่ง สามสามเจ็ดสามสี่
โอ้โห
เต็มร้อยครับเต็มร้อย
ขนาดขนาดอยู่ไกลนะ
มาครับ
อ่ะถ้างั้นเดี๋ยวเรากลับเรียนเชิญท่านประธานมากล่าวเปิดงานให้กับสมาชิก Quick Leasing อ่ะเรามาแล้วนะครับคนจ่ายเงินเดือนอยู่ตรงนี้เองนะครับ
ขอกราบเรียนเชิญคุณหฤทัยพงษ์วิทยาภานุกรรมการผู้จัดการบริษัท ควิกลิสซิ่ง นะครับกล่าวเปิดงานในวันนี้ด้วยนะครับ
ขอเสียงตบมือต้อนรับหน่อยครับ ใครไม่ตบมือไม่ได้โบนัสนะผมบอกก่อน
ค่ะ สวัสดีนะคะ พวกเราชาว Quick Leasing ทุกคนนะคะ ขอเสียงนิดนึง วิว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  เป็นยังไงบ้างเหนื่อยไหมคะ เมื่อเช้าไปปีนเขากันมาเป็นยังไง เหนื่อยหรือยัง ต้องเก็บแรงไว้นะ เดี๋ยวคืนนี้ใครเต้นเท้าไฟเราจะได้รางวัล <laughs> ก็สวัสดีพวกเราอีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็ดีใจมากๆเลยที่ได้มาพบกับพวกเราอีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็ปีหนึ่งเนี่ยเราจะต้องมีกิจกรรมร่วมกันอย่างน้อย หนึ่งถึงสอง ครั้งนะคะ ครั้งนี้เราก็เห็นหน้าทุกคนก็ดีใจนะคะ เพราะว่ามีน้องใหม่ๆที่เข้ามาร่วมงานกับ Quick Leasing ก็เยอะนะคะ ก็มีหน้าใหม่ๆเข้ามาเยอะ ก็ยังไงขอต้อนรับทุกๆคน ไม่ว่าจะเป็นทางโซนทางอีสานนะคะ ทั้งสิบเขตเลยนะคะ ทั้งอีสานทั้งภาคกลางทุกๆเขต นะคะ ก็ที่ที่มากันไกลๆก็ ก็ขอให้ มาร่วมสนุกกันให้เต็มที่นะคะ วันนี้ก็ของเราเนี่ยก็จะมีทั้งหมดสองสี แต่จริงๆแล้วเนี่ยมีสีฟ้าสีชมพู แต่จริงๆพวกเราทุกคนเนี่ยเป็นสีเดียวนะคะ ก็คือสี Quick Leasing นะคะ ขอเสียงปรบมือให้พวกเราทุกคนอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ขอเสียงตบมืออีกครั้งหนึ่งนะครับโอ้โหเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันนะครับ
ก็เออ เราก็วันนี้เนี่ยก็คือเป็นกิจกรรมที่เราต้องมาร่วมกันก็คือมีการเล่นเกมนะคะ แล้วก็มีการแบ่งสีกัน มีการแข่งขัน กีฬาสีนะคะ ก็อยากให้ทุกพวกเราทุกคนร่วมร่วมสนุกกันให้เต็มที่วันนี้เป็นวันของพวกเรานะคะ พวกเราทำงานกันมาเหนื่อยทั้งปีแล้ววันนี้เป็นวันที่พวกเราจะได้พักผ่อนแล้วก็มาร่วมสนุกด้วยกันนะคะ จากที่ไม่เคยเห็นหน้าก็อยากให้ทำความรู้จักกันนะคะ ถึงจะเป็นช่วงระยะเวลาที่สั้นแต่ว่าอยากให้พวกเราเก็บความรู้สึกดีๆตรงนี้เอาไว้นะคะ ก็สำหรับปีหน้าเนี่ยก็ เราก็มีเป้าหมายที่พวกเราจะต้องฝ่าฟันกันไปนะคะ ก็จะมีเป้าหมายที่จะต้องเปิดสาขาเพิ่ม แล้วก็ มีการขยายธุรกิจกันต่อเนื่องนะคะ เราต่อไปเราก็จะ อาจจะขยายได้ทั่วประเทศนะคะ ตอนนี้เรามีทั้งหมด สิบห้า จังหวัดนะคะ ก็ยินดีต้อนรับทุกคนเข้ามาสู่การแข่งขันกีฬาสีวันนี้ก็ขอเปิดการแข่งขันณวันนี้ค่ะ
ขอเสียงตบมือครับขอบพระคุณมากครับขอบคุณครับ อ่ะวิทยากรคู่ผมอ่ะเดี๋ยวเราเริ่มเกมกันเลยอ่ะเจ้าหน้าที่
กีฬาแรกเป็นอะไรพี่เป็ด
วิ่งผลัดซูเปอร์แมนนะครับ
สีละกี่คน
ขอสีละสิบหกนะครับเป็นผู้ชายแปดผู้หญิงแปดนะครับ สตาฟของแต่ละสีคัดมาเลยนะครับ
อ๋อ พี่เป็ด กรรมการบอกว่าให้โชว์ก่อนสีละหนึ่งรอบ
โชว์
โชว์อ๋อโชว์เพลงเชียร์
อ่ะ อาชมเพลงเชียร์ก่อนนะครับ
เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะโชว์เพลงเชียร์ก่อนนะ สีละหนึ่งรอบ สีฟ้าก่อนสีชมพูตามไปนะฮะโชว์เพลงเชียร์
อ่ะ
แล้วจัดหาผู้เล่นสีละยี่สิบคนแล้วกัน
อ่ะได้ครับได้ครับ
สีฟ้าพร้อมไหมจ๊ะ ดูแล้วไม่พร้อมสีชมพูพร้อมไหม ไม่พร้อมกว่านะ
<laughs> มีไม่พร้อมกับไม่พร้อมกว่าด้วยเหรอครับ
ใช่ <laughs>